มาดูการขับเคลื่อนธุรกิจธนาคารให้มีความแข็งแกร่งนะคะ ล่าสุดทาง ที เอ็ม บี ธนชาตหรือว่า ที ที บี เขามีการปักหมุด สาม กลยุทธ์สำคัญค่ะ เป็นการต่อยอดจุดแข็ง ยกระดับ ดิจิทัลแบงกิ้ง แล้วก็สร้างบรรยากาศให้มนุษย์เงินเดือน คนมีรถมีบ้าน มีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นรอบด้านค่ะ นายปิติตันทเกษมประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ที ที บี บอกว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้จะยังคงผันผวนจากภาวะเงินเฟ้อทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อลดความร้อนแรงของเงินเฟ้อ แต่ก็เชื่อว่าอัตราเงินเฟ้อของไทยจะไม่สูงมากนัก ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงไม่จำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามต่างประเทศ โดยปัจจัยที่จะเข้ามาสนับสนุนเศรษฐกิจไทยปีนี้ยังคงเป็นภาคท่องเที่ยวที่กลับมาฟื้นตัวมากขึ้น แต่ก็ยังต้องติดตามสถานการณ์การส่งออกที่หลายประเทศเริ่มชะลอตัวลง ส่วนการดำเนินงานของธนาคารปีนี้จะเดินหน้าสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมาย หรือ The Next Real Change ผ่าน สาม กลยุทธ์หลักประกอบด้วย การนำจุดแข็งและความแข็งแกร่งจากการรวมกิจการมาต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้า โดยธนาคารจะพัฒนาไปสู่สินเชื่อรถแลกเงิน สินเชื่อบ้านแลกเงิน สินเชื่อ ที เอ็ม บี Payday Loan และกลุ่มผลิตภัณฑ์ประกันภัยรถ เพื่อช่วยเหลือลูกค้าที่ประสบปัญหาสภาพคล่องภายใต้เศรษฐกิจที่ผันผวน ยกระดับประสบการณ์ทางการเงินและพัฒนาประสิทธิภาพของธนาคาร ผ่านแอปพลิเคชัน ที ที บี Touch เวอร์ชันใหม่ ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนธนาคาร เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยตั้งเป้าหมายก้าวสู่การเป็น Top ทรี Digital Banking Platform และสุดท้ายเดินหน้าสร้างการเติบโตด้วย New Business Model เน้นกลุ่มลูกค้ามนุษย์เงินเดือน คนมีรถและมีบ้าน ให้มีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นรอบด้าน